Hi สวัสดีค่ะทุกคนน้องอยู่กับพี่เนาะพี่ไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ ทาง Channel DeidenUniverse โอเค วันนี้พี่จะมาในหัวข้อความลับที่ครูแนะแนวคนอื่นไม่รู้ แต่พี่รู้ โอเค I don't give nobody สวัสดีครับทุกคน เราก็วันนี้เข้ามาอยู่ที่คำถามของเราเลยนะ คือว่าอะไรคะ ความลับที่ครูแนะแนวหลายคนนะไม่รู้ แต่ว่าพี่รู้ โอเคปะพี่อ่ะเป็นคนที่ได้ที่เรียนนะ ที่แรกนะคะ คือภูมิศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นรับตรงเนาะ คือทั้งหมดที่พูดพี่กำลังจะพูดนี่คือรับตรงหมดเลยนะ ยกเว้นอันสุดท้ายที่พี่จะพูดก็คือ ก็คือที่เกษตรศาสตร์นะคะ ก็คือเป็น admission กลางก็คือ เอ็นติดนั่นแหละนะคะ ที่แรกก็คืออ่าภูมิศาสตร์บูรพานะคะ ในส่วนพี่จำไม่ได้ว่าคณะอะไรนะ และเอ่อที่ที่สองที่พี่สอบได้ วันนั้นไปสอบของมสว พี่เลือกอันดับหนึ่งเป็นเภสัชและเลือกอันดับสองเป็นพยาบาล แต่ว่าติดพยาบาลค่ะ คือถ้าเลือกเภสัชพี่ก็จะได้ติดเภสัชไปแล้วนะคะ แต่ว่าดันได้พยาบาลพี่ก็เลยไม่เอาค่ะนะคะ อันดับที่สามก็คือที่เอ่อวันนั้นรู้สึกไปอ่าสอบที่ เอส ไอ ไอ ที มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะที่รังสิต โอ้โห ตื่นแต่เช้ามาก คือไกลมากพี่แบบ คือตั้งแต่แค่ตื่นพี่ก็รู้สึกไม่โอเคแล้ว พี่ก็เลยแต่ไปสอบนี่ด้วยความแบบใช้ความรู้เก่าแล้วไม่ได้เครียดเลยนะ เพราะว่าค่าสอบรู้สึกเขาไม่คิดค่าสอบนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดอะแล้วเพราะว่าพี่ยื่นในในส่วนว่าเป็นแบบเอ่อสมัครเป็นนักเรียนทุนไป สอบติดค่ะ สอบติดข้อข้อเขียน แต่ไม่เอาค่ะ <laughs> ซึ่งน่าเสียดายนะ พี่ก็ยังว่าเลยถ้าเกิดว่าวันนั้นไปแล้วก็ได้เลือกอะนะคะ แล้วลองสอบสัมภาษณ์ดูเนาะ แล้วแบบพอสัมภาษณ์จบปุ๊บอะไรปุ๊บ แล้วก็ค่อยบอกคณะกรรมการว่าเอ่อแบบ excuse me คือแบบเอ่อ I think I will not เอ่อ accept this study place อะไรประมาณเนี้ย ก็แค่บอกเขาอย่างนั้นไป แต่ว่าตอนนั้นคือแบบเด็กมากๆอ่ะ ใครจะไปคิดออกว่าแบบจะจะไม่เอาก็แค่บอกเขาอย่างนั้นหรอ เราก็คงอายเนาะ อารมณ์แบบคนไทยเราก็แบบไม่กล้าที่จะพูดอะไรอย่างนั้นนะคะ ที่สี่ก็คือที่คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะทุกคนนะคะ ก็ด้วยด้วยความที่ว่าเลือกไปด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กสายวิทย์เนาะ แล้วเราก็เลือกไปด้วยความที่ว่าก็ก็อยากจะมีที่เรียนอ่ะ ด้วยความที่ว่าเลือกด้วยความที่อยากจะมีที่เรียนนะคะ และที่ห้าที่ห้าคือที่ไหนคะ พี่กำลังคิดที่ห้าที่ไปสอบคือที่มหิดลอินเตอร์ มหิดลอินเตอร์ เอ่อ มันเป็นสอบเป็นฮอเนาะสอบเป็นภาษาอังกฤษ เอ่อมันสอบคล้ายๆ TOEFL มันคือ TOEFL นั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ สติสมาธิพี่ในการที่ว่าฟังเสียงจากใน lecture hall ที่มันตะโกน เอ๊ะ ไม่ใช่ตะโกน พี่หมายถึงออกจากลำโพงเนี้ย พี่ไม่โอเค นะคะ ก็เลยทำข้อสอบไม่ได้ ซึ่งวันนั้นถ้าพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่เขาทำข้อสอบได้ แล้วติดในส่วนของระดับ college พี่ก็อาจจะเอาที่มหิดลอินเตอร์ไปเลยนะคะ แต่สรุป ไม่ได้ติดถึงระดับ college พี่ติดเป็นระดับ pre pre college สอง พี่ก็เลยไม่เอา แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเขาเรียกอะไรคะ จะเรียกว่าเอ่อเคว้งคว้างอ่า we just say that เคว้งคว้าง and we we เราไม่รู้ เราไม่รู้นะคะ เราจะเลือกอะไร เราก็ยังไงคะ ไป search ใน Google เนาะสมัยนั้นตอนนู้นยังไม่มีคนมารีวิวให้น้องฟังเหมือนทุกวันนี้ว่าแบบที่นู่นเรียนยังไง ที่นี่เรียนยังไง ถูกไหม ก็ Google แล้วก็ เขาก็ขึ้นมาเป็นในเป็นเหมือนกระทู้หนึ่งของเด็กดี เขาก็เขียนว่าแบบสาขาวิชาที่เราสามารถจะเอ่อเรียนแล้วแบบมีงานทำอือฮะคนไทยตอนนั้นก็คิดแค่แบบเรียนแล้วก็มีงานทำเราก็เลยเลือกตามที่เขาเขาเขียนมาก็แบบก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบบริหารธุรกิจทั้งนั้นเลยอะพี่ก็เลยเลือกมาสักที่หนึ่งไม่ใช่เลือกมาสักที่หนึ่งพี่ก็เลือกจากคะแนนอันดับที่มันสูงกว่าเนาะก็เลยเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือเป็นที่จุฬาสองธรรมศาสตร์สามเกษตรแล้วก็สี่ศิลปากรถามจริงๆคือธรรมศาสตร์รังสิตนี่คือไม่ได้อยากไปเลยนะคะแล้วก็ศิลปากรก็คือไม่ได้อยากไปด้วยเพราะว่าไม่ได้เรียนในเมืองนะคะเกษตรด้วยความที่ว่าเคยไปอยู่ก็เลยโอเคก็เลยเลือกเพราะว่าเพราะว่าอยู่ในเมืองหน่อยอ่าโอเคจุฬานี่คือคือชอบอยู่แล้วด้วยความที่ว่าตัวเองเอ่อรู้ตัวเองแล้วก็ได้เคยพูดกับเอ่อครูแล้วก็เพื่อนในห้องเนาะว่าแบบจะเรียนอักษรจุฬาแต่ว่าเราก็ไม่ได้เลือกไป อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น้องจะต้องใช้บรรทัดฐานข้อเนี้ยในการเลือกและตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตเลยนะใช้ได้ทุกเรื่องเลยคือบรรทัดฐานของความสุข สิ่งไหนที่น้องตัดสินใจบนบรรทัดฐานของความสุขแล้วอะมันจะไม่มีการเขาเรียกว่าคะเสียใจเสียดายรู้งี้เป็นความ regret ในอนาคต นะคะก็ตัดสินใจจากบรรทัดฐานความสุข แล้วเราก็เลือกไปเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยให้เราได้เลือก พอเราได้เลือกแล้วอะเราจะไม่เสียใจในอนาคตนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันย้อนไม่ได้ไงโอเคปะ คืออาจจะย้อนได้แค่แบบว่าทำไมไม่ได้แต่ว่าอีความที่ว่าทำไมไม่เลือกเนี่ยมันเจ็บใจกว่าทำไมไม่ได้นะ นะอันนี้คือสำคัญมากคือใช้บรรทัดฐานแห่งความสุขในการเลือกคือเราเราไม่ต้องไปมองว่าแบบ คือทุกสายงานอาชีพสมัยนี้มัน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 กว้างอะแล้วแบบเราเราเรียนอะไรเราก็ทำอะไรก็ได้อยู่แล้วถูกไหมคะก็วันนี้มันเป็นอะไรคะเป็นความลับที่ครูแนะแนวคนอื่นไม่รู้แต่พี่รู้นะคะเพราะว่าเพราะว่าพี่ติดมาแล้วนะคะ กี่ที่อ่ะหนึ่งสอง พี่ไม่เคยนับอะหกหรอหกปะเออหกที่นะคะติดมาหมดแล้วหกที่ทุกมหาลัยนะคะ แต่ว่าเออด้วยความที่ว่าไม่รู้ตัวเอง เวลามันก็เลยเสีย ทรัพยากรมันก็เลยเสียไปนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่การตื่นเช้าไปสอบ เอส ไอ ไอ ที ที่รังสิตไกลมาก แต่ก็สอบได้แต่ไม่เลือกเพราะว่าคือคือเราก็รู้อยู่แล้วจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสมัครสอบไปทำไม เพราะว่าใน curriculum เขาก็เขียนอยู่แล้วว่ามีฟิสิกส์สองตัว แล้วแบบเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราแบบยังไงก็จะไม่เอาแน่ๆเออยังไงก็จะไม่เอา ไม่เอานี่คือไม่เรียนฟิสิกส์อีกแล้วอะถ้าจะต้องขึ้นในระดับอุดมศึกษาเนาะแล้วเราก็ไม่ไหว พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเหมือนกัน ว่าเลือกและสมัครสอบไปทำไม อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเออมันไม่มีค่าสมัครสอบแล้วมันก็ได้ทุนมั้งพี่ก็เลยลองสอบไป ปรากฏว่าติด <laughs> แต่ว่าไม่ได้เลือกนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบโจ๊กๆฮาๆขำๆเนาะเป็นแบบประสบการณ์ที่แบบ ยังไงคะ ตามหัวข้อคลิปนี้เลย ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเนาะเป็นติดตาม LIKE SHARE แล้วก็ SUBSCRIBE Channel ไตเติ้น Universe ด้วยนะคะ ก็ฝากเอออยู่ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆด้วย แล้วก็มีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรก็ inbox แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างมาได้ได้เลย เดี๋ยวพี่ก็จะไปช่วยตอบให้ อยากให้รีวิวเรื่องอะไรที่ไหนนะตามนี้นะที่พี่เลือกเนี่ย ตามที่พี่เลือกที่พี่บอกว่ามีอะไรคะที่บูรพาที่อะไรคะเอ่อ เอส ไอ ไอ ที ธรรมศาสตร์ ที่จุฬาที่อะไรคะอีกที่หนึ่งมสว แล้วก็เกษตร มหิดลอ่าโอเค ประมาณ หก ที่ ถ้าน้องอยากจะรู้อีกเนี่ยในเรื่อง หก ที่เนี้ยก็ถามมาได้ ก็พี่ก็สามารถจะตอบได้ในส่วนเท่าที่พี่จะพอตอบได้เนาะโอเค so we'll get in touch. Bye bye.